ความในใจของเขาถึงคุณคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันก่อนนะคะ ว่าเขามีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ ขอดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันก่อนนะคะ หกเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีฐานะต่างกันกับคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบแบ่งปันนะคะ ชอบทำบุญก็ได้ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันเนาะ เป็นคนอัธยาศัยดีมีน้ำใจนะคะ อ่อนโยนด้วย แล้วก็หกไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่พร้อมฝ่าฟันปัญหาแล้วก็อุปสรรค เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองนะคะ เติบโตมาได้ด้วยความสามารถของตัวเองนะคะ ประสบความสำเร็จมาด้วยความอุตสาหะของตัวเองเนาะ ต่อไปเรามาดูข้อความในใจของเขาถึงคุณกันนะคะ ว่าเขามีข้อความอะไรฝากมาถึงคุณเนาะ หนึ่งดาบนะคะ The Empress The World นะคะ รู้สึกเหมือนคนคนนี้เขาจะคลั่งรักคุณหนักมากเลยนะคะ The Empress เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เพียบพร้อม คนที่ดีพอ คนในฝันในจินตนาการนะคะ ตามที่เขาวาดฝันไว้เลยนะคะ The World ก็คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นโลกทั้งใบของเขานะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายขนาดไหน เขาก็จะฝ่าฟันนะคะ เพื่อให้ได้มาพบเจอกับคุณ ให้ได้คุณมาเป็นคู่กันกับเขานะคะ ถ้าคุณทั้งสองคนอยู่ห่างไกลกัน ข้อความในใจที่เขาฝากมาบอกคุณก็คือ อดทนรออีกนิดนะคะ ความสำเร็จกำลังใกล้เข้ามาแล้ว เวลาที่คุณทั้งสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน จะได้อยู่ใกล้ชิดกัน ใกล้จะมาถึงแล้ว แต่ว่าถ้าคุณกับเขามีปัญหาหรือว่ามีประเด็นกัน ก็มีโอกาสที่เขาจะมาขอโอกาสหรือว่ามาขออภัยก็ได้นะคะ ครั้งนี้เขาจะต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ แม้ว่าคุณจะใจแข็งคุณไม่ยอมให้อภัยเขา เขาก็จะใช้ความพยายามเพื่อชนะใจคุณให้ได้นะคะ หนึ่งดาบเนาะ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือทุกอย่าง คุณคือโลกทั้งใบ คุณคือ The World ของเขา แล้วก็คุณคือ ควีน ในใจเขานะคะ